สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้พบกับช่วงพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่างของหน่วยนะครับ แล้วก็ กำลังพลจำนวน 7 นายยุทโธปกรณ์จำนวน 9 คันด้วยกันเข้าดำเนินการปรับปรุงเส้นทางลูกรังนะฮะ ประมาณ 2 กิโลเมตร โดยตรงนี้เนี่ยเป็นตามโครงการปีงบประมาณ 66 นะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านโกรกแก้ว ตำบลโกรกแก้ว อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ